สวัสดีครับ สุชาติสวนพูนเพชรเพชรเป็นล้าน เวอร์ชั่น 2 สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมทุเรียนสวนพูนเพชรนะครับ วันนี้จะว่าด้วยเรื่องของการรักษา นะครับอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ที่ใช้ในสวนในการตัดแต่งกิ่งนะครับ ก็จะเป็น เลื่อยยาวนะครับเลื่อยยาวประมาณ2 เมตรครึ่งนะครับ ก็เวลาใช้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่ล้างนะครับเนี่ยอันนี้คนงานนี่ของลุงยืมไปนะครับปกติผมก็จะรักษาความสะอาด ทีนี้ลุงยืมไปนะครับ ปกติ <laughs> ก็จะยืมประจำเป็นทุกปีนะครับก็จะเป็นตัวนี้ ก็ ถ้าใช้เสร็จนะครับ ล้างน้ำเปล่านะครับ ล้างน้ำเปล่า เมือกมันก็จะออกนะครับ เมือกของต้นไม้เนี่ยก็จะออกนะครับ ทีนี้เราก็มา เช็ดด้วย น้ำมันอะไรก็ได้นะครับ เช็ดออกนะเอาแปรงนะครับ ไปซื้อนะครับ DIY ก็ได้นะครับ หรือแปรงลวดแปรง นะครับขนเล็กๆอย่างนี้ เห็นไหมฮะ ก็มาฝนรักษา นะครับ ถูถูนะครับ ถูฟันมันนะครับ ให้มันมีเศษไม้ออกนะครับ ถูนะครับ แล้วก็เอาน้ำมันที่น้ำมันเครื่องเราก็ได้นะครับชโลม แล้วก็เก็บไว้นะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ไม่งั้นมันขึ้นสนิมนะครับ พอขึ้นสนิมก็ทิ้งแหละครับอันนี้ นะครับ วิธีการรักษานะครับ ถ้าเราเก็บรักษาดีมันก็จะ ใช้ได้ยาวนานนะครับนี่ของผมก็ ใช้มา 2-3 ปีแล้วเนี่ย3 ปีเต็มที่ ตัวนี้ก็ไม่แค่ลายล้างเลยนี่ เกี่ยวธรรมดาจริงๆก็เดี๋ยวผมจะมาเก็บอีกทีนึงนะครับมารกไปหมดแล้ว ขยับขยายมาจากนู่นมานี่ ยา นะครับ ยาก็สั่งมาแล้วนะครับเนี่ยฮะ สูตร 1สูตร2นะครับเดี๋ยวยังไม่ได้จัดเก็บเลยชั้น ก็จะเป็นสูตรทำใบนะครับเนี่ยก็จะใช้ตัวนี้เลยนะครับ ดินไฟนะครับ ก็จะเป็นทำใบก็จะเป็นปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยต้นทำใบก็จะเป็น16นะครับ ตัวนี้ปุ๋ยน้ำ กับแคลเซียมนะครับ ตัวนี้สูตรแรกนะครับ แล้วก็สูตร 2 ก็จะเป็นสะสมอาหาร เนี่ยก็จะเป็น 5 5 18 18 อะไรนี่ครับกับแคลเซียมโบรอนกับแคลเซียมนะครับ นี่ครับสูตร 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตร 5 สูตร 6 สูตร 7 สูตร 8 สูตร 8 ก็จะเป็น ฮิวมิก ฮิวมัสไฟนะครับก็จะเป็น humic นะครับปรับปรุงสภาพดินนะครับ ตัวนี้ก็ไปดูนะครับผม มีอาจารย์ เขาลงอยู่นะครับไอฮิวมัสเนี่ยมีประโยชน์ยังไงนะครับ ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ก็จัดมาแล้วครับชุดนี้ก็หมดไป ก็นี่นะครับก็มาสต็อกปุ๋ยสต็อกยาไว้นะครับ ในฤดูกาลหนึ่งก็ อันนี้ยังไม่ได้จัดชั้นเลยไม่อะไรเละเทะขาดไปหมด ก็จะเป็นชั้น นี่ และตัวนี้ก็จะเป็นชั้นจริงๆเป็นชั้นไฟฟ้านะครับจะอีกชั้นหนึ่งมันอยู่ข้างหลัง ก็เดี๋ยวจัดอีกทีนึงก็จะไปดู นะครับก็ทำไปจัดไปรกไปเอา เราก็มาดู เรื่องของการรักษา ไปเรื่อยนะครับ ของผมก็จะมีไอ้นี้ไว้ในเอี้ยมนะครับ ก็หิ้วไปแบกไปนะครับ วันนี้ก็จะมาฝากเรื่องของการรักษา คมเลื่อยนะครับเนี่ย จริงๆมันจะอยู่ตรงนู้นนะครับ ใบเลื่อยนั่นก็หักแล้วไอ้กรรไกร สำหรับวันนี้จะเอารถ ไอ้ตัดหญ้าเนี่ยคล่อมนะครับแต่ทีนี้สายพาน สายคันเร่งมันขาดแล้วนะครับ เนี่ยสายคันเร่งขาดแล้ว สายคันเร่งขาดก็ นี่ฮะขาดแล้วติงติง ขาดแล้วเพราะว่าอายุการใช้งานนานมากแล้ว เกือบ2 ปีแล้วเนี่ย จริงๆมันจะเป็นเร่ง แต่ดึงมาสุดเนี่ยก็จะเป็นโชค ตัวนี้จะเป็น RM 85A นะครับเป็นรุ่นแมนนวลนะครับเป็นเกียร์เดินหน้า1เกียร์ ถอยหลัง4เกียร์นะครับเกียร์นี้เขาเป็นเกียร์ N ตัวนี้จะเป็นเกียร์กระปุกนะครับ ของ Orex นะครับ ก็ใช้ดีอยู่นะครับ ทีนี้ผมก็ต้องมาแก้ไขโดยการ แปลงนะครับ แปลงจากคันเร่งตัวส่งตรงนี้ครับ นี่ เห็นไหม เนี่ยครับที่มันดึงตรงนี้ก็ เอาเชือกมาดึงตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าปกติมันก็จะเร่งอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว แล้วก็เราก็ ใช้ในการสับ นะครับ ก็ท่อไอเสียแปลงเหมือนกันนะ แปลงให้หนีมาจากตัวเครื่องเมื่อก่อนมันติดเครื่องทีนี้มันร้อน ก็เลยผมก็เลยย้ายออกมานิดนึง ให้มันความร้อนให้มันอยู่นอกเครื่องมั่งจะได้ไม่ร้อน รัศมีความร้อนมันจะได้ไม่แผดเผาไป ข้างเครื่องนะครับ ทำให้น้ำมันเครื่องน้ำมันอะไรไม่ร้อนนะครับร้อนแต่ก็ว่าร้อนนิดนึงก็ ย้ายความร้อนให้มันอยู่ข้างนอก เห็นไหมครับห่างประมาณ นี่ถ้าใครมีรถที่ใช้อยู่ ก็แปลงนี้ก็ได้นะครับ ยื่นมาให้นิดนึงแล้วก็ยื่นไปข้างหลังก็ได้ ยื่นไปข้างหลังก็ได้อย่างเงี้ยครับอันนี้ผมยื่นเองนะฮะ ใช้ข้อต่อตรงนี้งอแล้วก็มาต่อตรงนี้อีกนะครับ เข้าให้มีช่องโล่งนะครับ ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ เมื่อก่อนมันร้อนเพราะว่ามันอยู่ชิดเลยเนาะ ผมก็แก้ไขอย่างนี้นะครับอ้าว ก็การรักษาเครื่องยนต์เครื่องจักรก็ เป็นส่วนหนึ่งของงานเกษตรนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของการทำทุเรียนนะครับ ก็ถ้าเรามีอุปกรณ์พวกนี้ก็ ช่วยให้เราสะดวกขึ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยว ผมไปเตรียมน้ำเตรียมท่าให้กับคนงานก่อน เดี๋ยวเราก็จะ เตรียมน้ำเตรียมท่าก็จะมีอะไรนะครับ มีรถ นะครับก็แต่งมา คลิปนี้จะยาวนะครับ ก็ นี่ครับก็แต่งมาถึงตรง โซนต้นฝรั่งแล้วนะครับ ก็ เข้าไปแถวสุดท้ายของต้นฝรั่งแล้ว ก็น่าจะเสร็จต้น 6 ปีนะครับ น่าจะเสร็จต้นเล็ก เมื่อตอนเย็นฝนตกด้วยนะครับ ก็แฉะอยู่ นี่ครับรถสวัสดิการ <coughs> ก็จะมี นี่ รถขนยาง ผมก็เลยไม่มันก็เอามาใช้ประโยชน์ได้ก็เลย เอามาใช้นะครับขนยาง อันนี้ก็จะเป็นกระติกสปอนเซอร์หรือน้ำพวก M100 นะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นน้ำดื่ม แล้วก็อันนี้ก็น้ำแข็งนะครับเอาไว้ให้คนงานทานนะครับ ก็จะมี กาแฟนะครับ ก็ ข้าวเที่ยงก็จะเป็นส้มตำบ้าง นะครับ แล้วแต่เราจะเลี้ยงเขานะครับ ครับนี่ฮะ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งว่าการแต่งของทีมจะเป็นยังไงนะครับ ของ ตาเดือตาเดือ แต่ดำไม่ได้มาก็มาแต่ตาเดือ เดี๋ยวจะคุยกับตาเดือหน่อยไม่เอาผึ้ง <laughs> ไม่ให้คนงานเอาผึ้งนะ แต่ว่าคนงานเอาผึ้งแล้ว นั่นมาแล้วครับคนงาน รถไฟฟ้าหรือเปล่านะ ครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ